กาละแมร์ พัชรศรีเข้าวัดทำบุญ สำหรับดารานักแสดงพิธีกรและผู้ประกาศข่าวมากความสามารถ ที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีคือสาวแมร์ พัชรศรีเบญจมาศ พิธีกรฝีปากกล้าที่หลายคนยอมรับ และเรียกได้เลยว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอีกคนหนึ่งทีเดียว ซึ่งนักข่าวก็ได้ถามว่าตอนนี้มีไอ้ไข่รุ่นกาละแมแล้วหลังจากที่เราประสบความสำเร็จ สาวกาละแมจึงได้ตอบว่าดิฉันแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าดิฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย แล้วก็จะรุ่นจริงรุ่นปลอมดิฉันก็ไม่รู้มีคนส่งมาให้ดิฉันทุกวันจริงๆ ว่าพี่ๆตรงนี้เขามีขายอีกแล้ว มาถามว่าพี่อันนี้จริงไหมเราก็บอกจะรู้ไหม และทางนักข่าวก็ได้ถามอีกว่าทางวัดเขาได้แจ้งเราไหม ที่วัดเจดีย์เขาไม่มีซื้อขายกันในวัด จะมีตามที่ต่างๆ แต่เรื่องนี้มันเกิดจากครั้งที่ไปจุดประทัด และคนเข้ามาถาม เราก็ไลฟ์อยู่จะนอนแล้ว เราก็เมาท์มอยกับลูกเพจ เราตามเรื่องสนุกสนาน ก็มีคนถามว่าเราบูชาอะไร เราก็บอกว่าหลายรุ่นนะที่บ้านเรามีเยอะ ซึ่งยังมีคนถามถึงเคล็ดลับบูชายังไงให้ปัง ซึ่งงานนี้สาวกาละแมได้บอกว่า คืออย่างนี้ความจริงเรามีหลายองค์เก็บไว้หลายสำนักอยู่ก็สะสมเอาไป ไหว้ก็ตั้งจิตเราก็รักษาศีลห้าทำทานภาวนาอันนี้เป็นเบสิกที่เราต้องทำเรื่องถือศีลห้า บางคนบอกยากแต่เอาจริงๆ ถ้าตั้งใจทำจริงๆเราทำได้นะ เราเองแต่ก่อนศีลข้อหนึ่งยังไม่รู้จักเลย แต่พอเรารักษาศีลห้าทำทานภาวนานั่งสมาธิ พอเราจะขอเราต้องตั้งจิต จิตต้องเป็นสมาธิแค่นั้นเอง